สี่ดอก
ยเห็ดปวกแดงพี่น้อง
ป๊าบพี่น้อง
โอ้ ยเห็ดปลวกแดงเห็ดปลวกแดงเห็ดปลวกแดง
นี่ห้าพี่
ใส่หาใส่
นี่นี่นี่
ใส่
หนึ่งสอง
สี่ดอกนี่เห็ดปลวกแดงข่อย
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
เดี๋ยว
สี่หกปี
บ้าบอย
ป๊าบพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อัน
ไปขอเอา หน้าปกแหน
เอาหางนั่งใช้ฉันปล่อย
่ คนนั่งอยู่นี่
ดินใหม่ๆนี่มันขึ้นนี่เห็นบ่
นั่งเฮ็ดหยัง
ดินใหม่ๆนี่มันขึ้น สวัสดีครับบ่าวดินฮอดดินถิ่นอีสานนะครับสวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับพี่น้องทาง YouTube พ่อแม่พี่น้องทางบ้านน้ำครับ พี่น้องเบิดสุขุสุขคนทางฝั่งลาวเอ่ยไอ้แซ่ยิ่งน้องนงสุขุสุขคนครับอยู่ทางต่างประเทศนะครับเด้อเมื่อนี้บ่าวดินบ่าวบอยคุณยายไผ่เสือบากระแลงขาดบ่าวม่วนครับสิมาเลาะเบิ่งเฮ็ดอีกเป็นเสาร์ของวันที่5สิงหาคมครับว่าสิมีเฮ็ดบ่นะครับผมพี่น้องเทื่อได้แกง มาเก็บเห็ดตะโลน้ำครับมื้อนี้ถือว่าเอาเห็ดตะโลไปก่อยนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้บ่ครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานบ้านฮอยดินสุขุสุขคนในเด้อครับสวัสดีครับ ครับผม บ่าวดินสวัสดี FC ครับ ของเสาร์วันที่5บ่าวดินพาพี่น้องเขามาดงมาป่าหาเห็ดคือเก่าครับมาพร้อมบ่าวบอยบ่าวม่วนนะครับแล้วก็คุณยายไผ่เสียบักแรงขาดนะครับ หาเห็ดคือเก่าพี่น้องมันสิมีบ่น้อเห็ดครับพี่น้องผม ไปเรื่อยๆเสี่ยงโศกเสี่ยงดวงเบิ่งเอาพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าสิได้เห็ดบ่ครับ นั่นคุณยายไผ่ก็มาครับ
จ้าสวัสดีค่ะมาเจอกันหลายมือค่ะ
คุณยายไผ่ก็มาครับ ครับผมบ่าวบอยครับ
ขึ้นหอดอยู่เด้อบ่ได้มาน้ำ
สวัสดีครั บ
คุณบ่าวม่วนครับพากันกลมเก็บเห็ดตะโลครับ
ดน
กองก้นกองดากยังไงนี่
กองก็นอกค่ะนั่งแล้วลูกขึ้น
เห็ดตาโลครับ เห็ดตาโลครับพี่น้อง หน่วยดอกใหญ่ใหญ่พี่น้องผม ก้อยของว่านนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง ครับ เห็ดไข่ดอกนะครับ แม่งกินเพิ่นครับ ครับ คุณพี่น้องครับหมานแล้วครับหมูแหลกแหกหมานนะครับเห็ดปวกแดงนะครับเก็บคุณยายไผ่ครับ
เห็ดปลวกแดงพี่น้อง โอ้
เก็บเก็บเก็บ
นี่
หมานคุณยายไผ่พ่อครับ
เอาเราไปไหนคะ
ปวกแดงปวกแดงพี่น้อง ขายาวๆใหญ่ๆครับ ครับ พึ่งไข่ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง เฮ็ดอันใดกะเอาเบิดสุยางครับพี่น้องผมปลูกแดงดอกนึงครับ หมูเป็นไหนเป็นหมูเป็นหมูนะครับ เอาดินกระไดที่ละดอกครับ บ่าวดินพอเห็ดปวกกำผาดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เกิดอยู่ผู้เดียวโขโหลครับ เห็ดปวกแดงพี่น้องเอ้ยมาเกิดหน่อยแต่ครับ กำผากำพ้อย ครับ นี่ครับ หาดอกหกดอกพี่น้อง หมูแหลก ปูยาเพิ่นให้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่แหละ ครับ เห็ดปวกแดงอู้ยพี่น้องครับผม
โอ้พี่น้อง
หมานแล้วหมานแล้วพูดนะพูดนะพี่น้อง พูดนะพูดนะ
พี่น้อง
โอ้เคลียร์ออกเคลียร์ออก
โอ้หนึ่งงามเลยพี่น้องนะครับ
พี่น้องครับ โอ้โมหนึ่งบักใหญ่เลยพี่น้องครับ นาน
มาพี่น้อง
พูดนะพี่น้องครับโอ้
โอ้ย
สวยๆเลยครับพี่น้องครับ ปุ่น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 
น้องนะ
เต็มเลยพี่น้องครับผม
เต็มเลย ทางน้ำเบาม่วนพี่น้อง
นี่เกิดไปเบิดทุกหม่องทุกแกพี่น้องผม คุณครับ
ดอก
ปุ่นดอกตูมสวยๆเลยครับฟังผล
มันกันสี่คน
นั่นดอกตุ่ม
มัน ไปด้วยกันเลยนะจ๊ะ
เราม่วนเก็บเอา
ดึงได้บ่แม่
ขอหมูหนึ่งครับพี่น้องครับ
บ่ม่วนดึงเลย
ดึงจังสิบ่
ดึงขึ้นบ่นั่นคน
ขึ้นอยู่ตัว
กินเอา จับเอา
อันนี้ก็ตาอายได้นี่
มัด
เราม่วนดึงเอา ดึงขึ้นอยู่
มันดึงเมื่อคืนมันบ่บานมันดึงเมื่อคืน
ดึง
มันจะขาด ถอนเอาถอนเอา เอาบ่เก็บแล้วครับเห็ดเป็นยาไส้ครับมาเอาม้วนเก็บครับที่ห้อยดินครับนะ พี่น้องว่าไง
โชคมันนะครับพี่น้องครับ
ยายไส้เด็กกำนึงนะครับ
กำนึงดอกพี่น้องเรียกกระตาก่อนมันหล่นมือ
ถือว่า เป็นโชคนะครับ
เก็บเอาบ่ม้วนเก็บเอา
เอาม่วน
เก็บมาเบิ่งตั้งทีครับนะครับ
ของดอกนี่เอาบ่ขึ้นเอาม่วน
นี่ บ่ม้วนมาเก็บพี่เราถึงงานหายไหม
เอาม่วนไปเอาดอกตูมพุ่นเจ้า
เก็บมาเลยเก็บมาเลย ว่าอะไรขาดนี่ นี่ดอกน้อยๆแม่อยู่หั่นน่ะอันตุ๊ปุน่ะ
เก็บคุณยายไพ่เก็บ
อันนี้น่ะ
ตุ๊ปุอ่ะ ดินมันก็ ทุบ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 แบบที่ก่อน
เริ่มบานแล้วพี่น้องแต่ว่าก็ยังแข็งๆอยู่ครับ
ยังดีไปดูคนครับ อันนี้ครับมาพอหมูหนึ่งไงเติบอยู่ได้พี่น้องนี่
นี่ว่าม่วนนี่ว่าม่วน
งูใหญ่เติบอยู่ครับ
โอ้
ครับ
ครับ
บ่าวบอยพออีกแล้วครับหมู่หนึง ฟังนั่นก็มีบ่ม่วน
ครับ
พี่น้องครับ
เอาเก็บเอา
เก็บเอาม่วนเก็บ ครับผม
เห็นปลาม่วนเก็บครับพี่น้อง
ครับพี่น้องครับ
โอ้ยพี่น้อง ดอกเห็ดกำลังงามครับ เอาบ่อยที่ท้ายเอาอย่างเดียวครับบ่เก็บนะครับ อยู่ทั้งกันนะครับผมพี่น้อง
ปวกแดงพี่น้องครับ
งัดงัดเยอะดินงัด
เก็บเอาม่วนเก็บโอ้พี่น้องพ่อเฮ็ดนั่งแหล่เถาดอกหนึงครับคือคนเก็บนี่แหละครับ นี่ครับ มาครับ ครับผม เฮ็ดหยังเก่าครับพี่น้องมือนี่ครับ ดูน้ำกันอีกครับ เห็ดตาโลตาจาว้าว สามดอก เห็นอยู่ป่ะบอย พี่น้อง ไปก่อยแซ่บๆครับเฮ็ดหยังเก่าพี่น้องอึดอยาก ตั้งแต่ว่าแต่ได้มาหาพี่น้องครับ โอ้ย เห็ดตาโลตาจาวครับ อุ้ยพี่น้องดอกใหญ่ ใหญ่
ครับ
พี่น้องครับดอกบักใหญ่เลยครับ
อุ้ย
ครับ
ปลาม่วนถึงสองกันสองขาหนึ่ง
โอ้ย นี่ดอกนึงพี่น้อง
ครับผม
ยุ่งกันหลายๆครับ แล้วก็ตัดดินออกนะครับ
เป็นคนคุกเข่า
ครับ อันนี้เห็ดเห่านะครับบ่แม่นเห็ดไข่เด้พี่น้องเห็ดเห่า เพราะเฮาเก็บครับ <laughs> นี่ดีครับ
จ้า
เก็บไปสุปไปก่อยไปแกงก็ได้ครับ นี่ครับ เห็ดของหวานก็ได้ครับพี่น้องครับ
ที่ลงนี่บักไงเพิ่นบ่เอา เสีย
หน่วยใหญ่เนาะ
หน่วยใหญ่งาม
แล้วใหม่คือหยัง ไอ้เจ้า
รู้ไหมอีตะโล
อยู่ไส
เป็นว่าหน่วยใหญ่ ไม่ได้ว่าหน่วยใหญ่
บ่ ก็จะดอก ใหญ่ใหญ่บ่
ดอกใหญ่ๆเลยครับ เอาไปก้อยกินแซ่บ
คุณยาย
ๆยังหาไปเรื่อยๆครับพอได้อยากได้กินเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ พอได้อยากได้กิน บ่ได้หลายแต่เฮาก็ได้พอได้กิน
มาก็ได้กินโลดนี่เดี๋ยวนี้
งานมากก็ได้กินครับ
บ่ได้
บ่ได้หลายบ่ได้เต็มตาเฮาก็ถือว่าได้กินเนาะคุณยายไผ่
หลายสิได้ กินบ่เบิด
ซ้ำสิกินกินบ่เบิดเพิ่นว่าคุณยายไผ่ว่า
กินบ่เบิด กินหลายมันบ่แซ่บ
พอดีกิน คือมื้อนั้นว่าสิบ่ได้ 3-4 คนร่วมกันในแกงบางไงเนาะบาบ่อยมื้อนั้น กินฮอด เช้าฮอดแลงอยู่
ครับผมครับ กำลัง ยาวไปเลยครับผมพี่น้อง
ไปเรื่อยเที่ยวไทย
เฮ็ดตะโลดน้ำบาวม่วนนะ
ไปเรื่อยครับ
เดือดอะไร หลายเติบอยู่เด้ครับ
ขอไป
คุณน่ะเห็ดตาโลมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับ
ก็ได้อยากให้กินเลยครับให้ตัวมากครับคุณหมอ
ใครก็บ่มามันบ่แม่นยามเห็ดสิ ออกใหม่ๆครับพี่น้อง เห็ดเลือบไหว้ปลาปลายครับ พอเห็ดปวก
เฮ็ดรุ่นมันวัดพวกมันนะพี่น้อง
ดินแห้งรอบนี้ ผมว่ามันสิออกแบบหลายเลยล่ะ
มันเอา
กำลังสิย่างออกไปเรื่อยๆครับไปหารถ หนึ่งหารถน้ำกันอีกครับสิได้บ่ครับ เห็ดไข่หนึ่งดอกครับ โอ้ขาบักหญ้าดอกนี่เข่าเลยพี่น้อง เริ่มเฒ่าเริ่มแก่แล้วครับพี่น้องครับ แม่เบิ่งน้ำเพิ่นกันนะคุณยายไพ่เห็นบ่ เป็นตะคืออยู่บ่ พี่น้องเพิ่นมักยาเห็ดตะโลครับ ดอก ครับ
ใช่ครับผมตลกละลาย
ใส่สวิงแล้ว
ใส่สวิงบ่
สุเลียสุเลียออกโอ้เพิ่นหมานตัวนี้เพิ่นได้เฮ็ดปกฟ้านลูกหล่ะ
นี่แม่
ครับแม่
โอ้ผู้ใด
ไปปนนะ
แต่ผู้งามๆดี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 
คุณแม่เพิ่นมาหาเห็ดตะโลครับ แม่อยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านสมิง
อ๋อ
แม่อยู่บ้านสังมิง
อยู่บ้านเจสมบัตินั่นบ่
ม่วนมาน่ะก็มีแต่ว่าสมิงนี่หลาย
อ๋อ
เก็บเลยบ่ม่วนเก็บเลย
แม่แม่นหยังนี่ครับ
แม่มัน เก็บเอา
แม่
นะ
แม่แม่นหยังนี่ไอ้ที่เป็นอันนี้
ใช่ก็
เป็นสีน้ำตาลเฮ็ดหยังครับ
ว่ามันเฮ็ดหยังเนี่ยบักกันนั่นบักอัน
<laughs>
มากันอันนี้หยังก็
มาหยังแม่
มากัน บักท่าน
บางท่านกินได้นี่บ่ครับอ๋อผมนึกว่าแม่นหมากอันไหน
เออมาแต่บ้าน บ่บักท่าน
ผมนึกว่าแม่นเฮ็ดอัน <laughs> นั่นอันนี้
บ่บักท่าน เอามาแต่บ้าน
เอาขามันไปบอก
อ๋อครับแม่ครับ
เอามาแต่บ้านใส่กระตามานำเพราะพ่อได้ยำ
ครับ ครับได้ยำทาง
เออ
ครับผมมาลุ้นน้ำกันครับมันยังกุญใจไฟคือไงกรุ๊ปถีบอยู่นี่
จัก ดอกมันไง
เนี่ย
เอ๊ะ
เพิ่นหาเพิ่นคือบ่ไงปานอันคุณยายไฟหาคุณยายไฟคือไงถูกขีดเลย
ขันเฮ็ดละ แม่มันออก
ไงคน
เออเอาเด็ดออก
เอา
เอาแม่มันเด็ดออกมันไปล้างอยากที่หนามมันยังได้กินอีก
ออกมันเป็น
ย่ามไปล้างมันจะไง
หาพ่อได้อยากได้กินครับพี่น้องเอ้ย ให้ได้หลายคือฤดูกาลเพิ่นออกใหม่ๆกะ
พ่อมันออกหลายๆไปบ่แม่นแล้ว พ่อได้กิน
ร่วมกันก็ได้แกงพุ่นละครับพี่น้องครับ โอ้ยเห็ดปวกแดง
สี่ดอก
ป๊าบพี่
พี่น้อง
โอ้
น้อง
ยเห็ดปลวกแดงเห็ดปลวกแดงเห็ดปลวกแดง
นี่ห้าพี่
ได้หาได้
นี่นี่นี่
อุ้ย
หนึ่
สี่
พี่น้อง
งสองสามสี่ห้า
ไหน นี่เห็ดปลวกแดงข่อย
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม
เดี๋ยว
สี่หกปี
ว่าบอย
ป๊าบพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา
อัน
หน้าปกน
เอาหางนางใส่
นี่
ะ
ฉันข่อย
คนนั่งอยู่นี่
ดินใหม่ๆนี่มันขึ้นนี่เห็นบ่
นางเฮ็ดหยัง
ดินใหม่ๆนี่มันขึ้น
จิ้มเลยจ้าพี่ห้อยดินจ้า
จิ้มจิ้มจิ้ม อ่ะ
นี่จิ้มรถแม่จิ้มเอา
จิ้มให้หมดแม่จะให้เราจิ้มอย่างเขาเอาเบิดละ
เอาสองดอก
โอ้ยเอา
เฮ้
ให้เราเอาสองดอกเราก็เอาสี่ดอก
นะ
เอาดอกเดียว
อ่ะ
พี่ข้างล่าง
พี่ดอกนึง
ข้างล่างก็มีอีกดอกนึง
ใช่
นี่
โอ้ยสิ
เอาบ่เนี่ยบ่เห็นเอาเนี่ยเอา
อืม
จะกินมั้ยเนาะ
แม่นแล้วคนว่าอยู่ผี
เอาจิ้มเอา แบ่งกันได้ไผ่กินดอกเดียวกับพ่อดอกมันหน่อยเด้
ดอกเดียวก็อิ่มดอก
ยายไพ่มาผู้เดียวกะหาร
โอ้ แต่มันคือเจ้าของแต่ดอกบาทนี่โอ้ย
ยายไพ่มาผู้เดียวได้หลายก็เฮาเด้เฮามาสามคนเฮาได้สี่ดอก ยายไพ่มาผู้เดียวได้สองดอก
อันพวกนี้มาผู้เดียวได้สองดอก
มึงกันอีกครับพี่น้อง
โอ้ยแต่มันเฮ็ดกำผากำผอย
คือบุ อันนี้
ดอกงามๆเนาะ
เห็ดกำผา คือบ่เกิดหลายๆนี่เนาะ
จัก
ดูน้ำกันอีกครับเก็บหมองละดอกสองดอกครับพี่น้องครับร่วมกันกับสิได้แกงเองดอกครับเบ้าดินเห็นเห็ดอีหยังครับ ซ้ำจานพี่น้อง <laughs> วู้เห็ดปวกตาบใหญ่ <laughs> ก็เลย ปิดคลิปบังหันว่าสิบ่ได้เห็ด เห็ดปวกตาบดอกหนึงพี่น้องซ้ำจานนี่พุ่นนะ
เข้า
บุ้ย
ไหนมึงเนี่ย
พุ่นน่ะ
มึงเนี่ย
บาดบ้าวบอย คุณล่ะ
ที่หัวดิน
เห็ดปวกอีพ่ออีแม่บาทนี่
บอยเม็ดปวก
ไอออกมาจากงาใหม่เนี่ย
ได้ดอกเดียวกับบ่เป็นหยังหรอกพี่น้องเอ้ยนี่แหละ
คุ้มแล้วล่ะ
คุ้มแล้ว <laughs> คุ้มแล้วปนแล้ว
คนใส่ปลาทูตัวนึงก็อิ่ม
ว้าวว้าวว้าวดอกบักใหญ่เลยครับ
ใช่เลยบ่ล่ะ
วับวับ น้ำมากสามดอกงามๆเลยพี่น้องครับ ได้แต่พ่ออยากพ่อกินพ่อแกงพี่น้องมื้อนี้ครับ อะไรซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเนาะ ยามได้หลายก็ได้หลายพี่น้องเอ้ยยามบ่ได้ก็บ่ได้เอาเหลือครับ ผม ว่าดินสิไปหารถล่ะครับว่าดินกลับมาหอดมาถึงนะครับหมองรถหมองอยู่หมองเศร้าล่ะพี่น้อง สิพากันกลับล่ะครับพ่อเฮ็ดปวก สองสามหมู่บ่ใหญ่ครับบ่าวม่วนพ่อกับบ่าวบอยครับ บ่าวดินกะแลนถือกระตาแลนตาสวดมานะครับ สามคนหาร่วมกันครับพี่น้องครับเห็ดปวกแดงครับ
บ่อยก็เจ้าเบิ่งเห็ดปวกตาบใหญ่
เห็ดปวกตาบใหญ่นี่บ่าวดินได้ครับ ใหญ่กับใหญ่พระลูกพระงานพี่น้อง อันนี้กระตาของคุณยายไผ่กระไดพ่อกินครับในไผ่บอกเจ้ามากระตาใหญ่
เฮ้ยย่านมันเต็ม
ฮะ
ย่านมันเต็ม
อย่ามาเตรียม
เออเลยเอากระตาใหญ่มา
น้องเมฆบน
สามลูกหนึ่งพี่น้องสู่สามบ่ได้ดอก
นะ อันนี้เห็ดปวกแดงแล้วก็เห็ดตะโลพี่น้องอุ้ยเบิ่งแหน่หน่วยบักใหญ่ เกือบเต็มตา มันหน่วยใหญ่เนาะ
นี่ไงครับนี่คุณนกกระทา
สมบูรณ์เนี่ย ใหญ่ก็ไข่นกกระทานี่ใหญ่ไผ
ของกันใหญ่อยู่จ้ะเนาะ
มันดินสมบูรณ์นะครับ
ตาแม่เจ้า
มาว่านี่บ่าวดินบ่าวม่วนบ่าวก้อยโอ้ย <laughs> บ่าวดินบ่าวม่วนบ่าวบอย
ขำ
ก้อยมาว่านแซ่บแซ่บพี่น้อง
ว่าเบาก่อยเอง
ครับ FC เพิ่นว่าอยากกินก้อยเฮ็ดตะโลได้แซ่บแซ่บพี่น้องคล้ายๆคล้ายๆหยังฮะ
กระเพราเฮ็ดปากหมูบ่
คล้ายๆยำตีนไก่คล้ายๆแมงกะพรุน
เล็บมือนางเล็บมือนาง
เออเล็บมือนางประมาณนั้นครับเวลาเขาย่ำเขา ก้อยจะประมาณนั้น เพียงแค่ว่าก้อยแบบอีสานสิใส่ข้าวคั่วครับ
อืม
นะครับเฮ็ดคือย่ำกะแซ่บครับเฮ็ดตะโลครับ อันนี้ก็เป็นเฮ็ดปวกแดงขอบคุณ FC ขอบคุณแม่ๆพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อเอ่ยอายใส่ยิ่งทาง YouTube พี่น้องร่วมช่อง YouTube น้องกันล่ะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับ พี่น้องทางต่างประเทศต่างแดนนะครับ เดี๋ยวสิพากันกลับล่ะครับ
พอดีเลย คือด่าพอดี
โอ้ยโหลดปากมัน
ครับผมบ่าวดินบ่าวบอยบ่าวม่อนคุณยายไผ่กับมาหอดรถล่ะครับ สิพากันกลับครับถือว่าได้พ่ออยากพ่อกินบ่ได้หลายก็ถือว่าได้ อยากได้กินอยู่พี่น้อง
ขี้ลายกว่าหมู่
ครับผม บ่าวดินขอบคุณ FC ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อนะครับ พี่น้องทาง YouTube นํครับ
โยนกระไร
เป็นกำลังใจให้ห้อยดินที่อีสานบ่าวบอยแดนดินที่อีสานน้องเมฆน้องไอเจนที่อีสานพาโลลูกหลานบ้านห้อยดินสุขุสุขคนบ่าวม่วนบ่าวโจนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะครับ บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะนะครับ เข้าไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมยามถามไถ่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับ ฝากช่องน้อยๆ สามช่องสี่ช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย